ใช้น้ำมันเก่าจุดเตารุ่นที่หกแบบไหนให้ได้ไฟแรงแบบนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการจุดด้วยน้ำมันเก่าให้ดูกันครับ เริ่มต้นนะครับเราต้องทำการเตรียมถาดน้ำมันเนี่ยออกมานะครับแล้วทำไส้น้ำมันไส้น้ำมันเนี่ยเราจะใช้เศษผ้าเก่าก็ได้แต่ในวันนี้นะครับผมจะแนะนำให้ใช้เซรามิกไฟเบอร์เพราะว่าเซรามิกไฟเบอร์เนี่ยสามารถจุดได้ถึงห้าครั้งนะครับไม่มีวันที่เขาเรียกว่าอะไรมันจะไม่ค่อยไหม้ไฟมันจะไม่เขาเรียกว่ามันจะไหม้ไฟได้ยากมันจะทนไฟได้นานนะครับเราสามารถใช้ซ้ำได้ถึงห้าครั้งเลยตัดเป็นเส้นเล็กๆประมาณนิ้วชี้ยาวเท่ากับถาดน้ำมันนะครับใส่ลงไปเสร็จแล้วก็เทน้ำมันเก่าที่เรามีเป็นน้ำมันที่เราถ่ายจากรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ของเราก็ได้นะครับเทลงไปประมาณครึ่งหนึ่งของเซรามิกไฟเบอร์หรือว่าความหนาของเซรามิกไฟเบอร์นะครับเทไปเสร็จแล้วก็ใช้กระดาษจุดไฟติดแบบนี้เลยหลังจากติดเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำตัวถาดน้ำมันเนี่ยใส่เข้าไปในห้องเผาไหม้นะครับขณะที่เราใส่เนี่ยเราจะมีการเว้นช่องว่างไว้ประมาณหนึ่งนิ้วหรือประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับเพื่อให้เป็นช่องในการดูดอากาศเข้าไปทำให้การเผาไหม้ตรงนี้เกิดขึ้นได้ไวขึ้นมากนะครับตอนนี้นะครับผมทำการจุดเตาเนี่ยผ่านไปเพียงสามสิบนาทีนะครับกระบวนการคายแก๊สเนี่ยเริ่มต้นขึ้นแล้วเนี่ยครับอย่างที่เห็นตรงนี้เลยทีนี้เราจะมาทำการทดสอบกันนะครับว่าการคายแก๊สตัวนี้สมบูรณ์หรือยังนะครับเราทดสอบโดยการดึงถาดน้ำมันตัวนี้ออกมานะครับถ้าผมดึงออกมาแล้วไฟตัวนี้ลดลงแสดงว่าการคายแก๊สหรือว่าแก๊สหมุนวนกลับมาติดไฟเนี่ยยังไม่สมบูรณ์ให้เรานำถาดน้ำมันเนี่ยใส่กลับเข้าไปแล้วก็เติมน้ำมันเชื้อเพลิงไปแบบนี้เรื่อยๆก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวมาดึงให้ดูกันเลยนะฮะก็ก่อนดึงก็มีถุงมืออะไรใส่สักนิดนึงกันร้อนนะครับ อ่ะให้เราดึงออกมาแบบนี้ เนี่ยฮะ ไฟดับไปแล้วมีควันเกิดขึ้นนะครับให้เราใส่ต่อไปนะครับแสดงว่ากระบวนการคายแก๊สตรงนี้ยังไม่สมบูรณ์ให้เราก็เปิดน้ำมันให้เหมือนเดิมนะครับเปิดน้ำมันหล่อเลี้ยงเข้าไปใส่ถาดน้ำมันเข้าไปเราทำการเทสแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผ่านไปครึ่งชั่วโมง ตัวควันหรือว่าตัวแก๊สเนี่ยยังไม่สามารถติดไฟได้เองเดี๋ยวอีกประมาณสักสิบกว่านาทีผมจะกลับมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าตัวควันหรือว่าแก๊สที่อยู่ภายในเนี่ยสามารถติดไฟได้เองหรือยังเดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนนี้เวลาผ่านไปสี่สิบนาทีเดี๋ยวเรามาทดสอบการคายแก๊สนะครับว่าสมบูรณ์หรือยังโดยการดึงถาดน้ำมันออกนะครับโอเค อ่ะเราดึงออกมานี่ สังเกตตรงนี้เลยนะครับถ้าเราเห็นเปลวไฟเนี่ยพ่นแล้วก็พุ่งออกมาแบบนี้แล้วก็ด้านบนก็มีไฟพุ่งแบบนี้นะครับแสดงว่ากระบวนการคายแก๊สเนี่ยสมบูรณ์แล้วเราปิดน้ำมันแล้วดึงถาดน้ำมันเนี่ยออกได้เลยนะครับต่อจากนี้ไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงแล้วนะครับกระบวนการคายแก๊สหรือควันที่อยู่ภายในจะหมุนวนกลับมาติดตัวเองแบบนี้ไปอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับจะมากจะน้อยจะนานหรือไม่นานก็ขึ้นอยู่กับปริมาณไม้แล้วก็ชนิดของไม้ที่อยู่ภายในนะครับวันนี้เราทำการอบกะลามะพร้าวแห้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเสร็จกระบวนการนี้แล้วนะครับรอให้ไฟติดแบบนี้จนดับตัวลงไปเองพรุ่งนี้มาเปิดดูถ่านกันว่าเป็นยังไงนะครับวันนี้นะครับเรามีการทดสอบชุดกลั่นน้ำส้มควันไม้แบบแยกออกมาด้วยนะครับว่าประสิทธิภาพในการกลั่นจะเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้เป็นเพียงการทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตเบื้องต้นให้ดูนะครับว่าการทดสอบนี้เราจะมีวาล์วตัวนี้ไปให้ซึ่งถังทุกใบนะครับจะมีวาล์วตัวนี้ไปให้อยู่แล้วเพื่อเป็นเป็นวาล์วสำหรับเปิดปิดเอาตัวควันเนี่ยไปกลั่นน้ำส้มควันไม้เอาควันตัวนี้ไปต่อหัวแก๊สใช้ทำงานเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอ่าเราเปิดแบบนี้ พอเราเปิดนะมีควันออกมาเราลองเอาไฟจุดดู นี่เห็นไหมฮะ แก๊สที่อยู่ภายในหรือควันที่อยู่ภายในเนี่ยสามารถติดไฟได้แล้วตรงนี้นะครับต่อเอาไปเข้าหัวแก๊สแบบนี้เลยแบบที่ผมทำให้ดูเมื่อคลิปก่อนอ่าเขาเรียกว่าคลิปก่อนหน้านี้นะเราต่อเข้ากับหัวเร่งหัวแก๊สเอาไปต้มน้ำได้นะครับกระบวนการนี้ก็จะเป็นชุดกลั่นน้ำส้มควันไม้ที่เป็นแบบแยกออกมานะครับอันนี้เราทำการทดสอบก่อนนะใครที่สนใจเนี่ยซื้อถังตัวนี้ไปแล้วอยากจะได้ชุดกลั่นน้ำส้มควันไม้ก็มาซื้อเพิ่มในภายหลังได้นะครับเนี่ยฮะก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวการคายแก๊สเนี่ยเต็มที่อีกทีหนึ่งไฟตัวนี้จะพุ่งแรงขึ้นเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งครับตอนนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเต็มกระบวนการคายแก๊สสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเห็นไหมครับว่าวันนี้ ไอ้ท่อเนี่ยที่เราทำไปให้เนี่ยนอกจากเราจะนำไปกลั่นน้ำส้มควันไม้เห็นไหมฮะว่าควันส่วนที่เหลือเนี่ยผมเอามาต่อกับแก๊สหัวเร่งเราเอาไปใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับกระบวนการตรงนี้ที่ควันเนี่ยมันมาติดเป็นแก๊สให้เราเนี่ยก็จะมีระยะเวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับขึ้นอยู่กับไม้นะครับขึ้นอยู่กับความชื้นขึ้นอยู่กับชนิดของไม้นะถ้าไม้เป็นไม้แห้งวันนี้ผมใช้กะลาแห้งนะครับตัวแก๊สเนี่ยก็จะเกิดขึ้นไวสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ไวและที่สำคัญนะครับต่อยอดสามารถนำไฟตัวนี้ไปจุดเตาใบที่สองได้ผมยืนพูดตรงนี้ร้อนมากนะครับแต่ว่าผมต้องการให้รู้ต้องการให้เห็นนะครับว่าเนี่ยเราสามารถนำควันนี้ไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างจริงๆยกตัวอย่างสองแบบแล้วนะครับวันนี้ทั้งกลั่นน้ำส้มควันไม้และนำควันส่วนที่เหลือหรือว่าแก๊สเนี่ยมาใช้ในการหุงต้มนะครับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเปิดถ่านให้ดูว่ากะลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราทำการอบเนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนพรุ่งนี้มาดูถ่านกันครับผม